แล้วก็มีที่สีขออีกงานหนึ่ง สีสุขค่ะพี่ สีสุขใช่ไหม สีสุขตำบล อำเภอศรีนรงค์ แล้วในความรู้สึกไม่ควรจัดซ้อนกันเนาะ เพราะว่าพี่น้องจะได้เอาควายไปร่วมกันเยอะๆแล้วพี่น้องจะได้เดินทางไปเชียร์ควายกันเยอะๆก็ฝากไปยังคนจัดด้วยนะไม่มีเหตุผลที่ต้องมานั่ง จัดพร้อมกันในวันเดียวกันเพื่อว่ากันใครดีกว่ากันไม่จำเป็นเลย นั่นเลยครับต้องคุยกันก่อน เพราะว่าเราจะต้องมองว่าคนและควายคือพี่น้องกัน นะฮะอันนี้คือฝากไว้ด้วย อยากให้จัดซ้อนกันนะเพราะเดี๋ยวจะเสีย
ไทเกอร์มายืนใกล้ๆดิให้ป๊าป๊าถ่ายให้
พี่น้องจะเห็นอะไรครับ
อยากจับตัวสีขาวๆ
แค่ความเปลี่ยนทุกค่ายเนาะ
แม
ความเปลี่ยน่ทุกจังหวัดก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ
หนูบอกว่าอยากจับตัวสีขาว
ท่านจะจัดไม่จัดก็แล้วแต่แต่ว่าฐานะผมเป็นคนที่
มาแล้วมันจะนาโน่
หนูอยากจับตัวสีขาว
ชอบดูควายผมอยากไป ควายที่
ก็ไปจับสิ
ทุกที่เลย
น้องให้จับไหมล่ะ
ใช่ครับ 11 ตัวนี้มาจากไหนบ้างลูกพ่อไหนบ้างเอ่ยสักครั้งสิครับผมครับ11 ตัวหมายเลข 1ครับกระทิงทองครับเป็นลูกของพ่อกระทิงผู้ครับกระทิงผู้มาจาก นครราชสีมาครับโคราชครับเบอร์ 2ฮะ เบอร์ 2เจ้าเพลินครับเจ้าเพลินของพ่อวิชัยอุทัยครับจากแม่อ่างจากรัตนบุรีสุรินทร์ครับเบอร์ 4ครับ เบอร์ 3 เบอร์ 3เป็นเจ้าเพลินครับเบอร์ 4ปังสยามครับปังสยามพ่อปังแปดริ้วกับแม่อ่างครับจากอำเภอรัฐขอนแก่นครับขอนแก่นครับ เบอร์ 5ครับเจ้าพญาครับเจ้าพญา
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยว่ะ
เป็นลูกของพ่อเสานะครับเจ้าเสาครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
แม่ทองใสนะครับจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวไอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แถวนี้มีไหมฮะดูแลความปลอดภัยฝั่งนู้นด้วย เจ้าพญาครับผมเจ้าพญา ครับเบอร์ 6ครับเพชรตะวันครับผม เพชรตะวันเป็นลูกของพ่อรุ่งเพชรนะครับกับแม่บัวขาวนะครับจากชุมแพขอนแก่นครับขอนแก่นฮะเบอร์ 7ครับเบอร์ 7สิงหาครับสิงหาลูกของเจ้าจันทร์กับแม่ข้าวทิพย์ครับจากสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์ครับนี่แหละคนหล่อที่สุดครับผมหล่อและสวยนะคนนี้บอกไว้ก่อนครับครับ เบอร์ 8ครับเบอร์ 8ครับเจ้าก๊อตครับผม เจ้าอะไรนะก๊อตครับเจ้าก๊อตก๊อตครับก๊อตจักรพันธ์เนี่ยครับก๊อตจักรพันธ์โอเคเป็นลูกของเจ้าตันครับกับแม่การ์ตูนนะครับจากอำเภอเมืองขอนแก่นครับของสอสมัยฟาร์มเนาะ เบอร์ 8ครับเจ้าเด็ดตะวันครับผมเด็ดตะวันเป็นลูกของเจ้าตะวันฉายตะวันฉายโคราชนะครับโคราชนะครับตะวันฉายนั้นเป็นลูกของใบหยกครับกับแม่นวลนะครับจากห้วยแถลงนครราชสีมาโคราชห้วยแถลงครับเบอร์ เบอร์10เพชรสาเกตครับผม
อะไรนะเพชร
เพชรสาเกตครับ
สาเก
สาเกตครับ
เพชรสาเกตจากคือร้อยเอ็ดเนาะ
เพชรสาเกตครับเป็นลูกของพ่อภูเขาไฟกับแม่สายทองครับจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ควายตัวนี้เมื่อก่อนชื่ออะไรนะ
พงเทพครับ
อ๋อเจ้าพงเทพโอเคครับเปลี่ยนชื่อเป็นเพชรสาเกต
ครับ ตัวหมายเลข11ครับมีทรัพย์ครับผม
มีทรัพย์
เป็นลูกของพ่อมีโชคของแม่ไข่มุกครับจากกุมภาวาปีอุดรธานีครับ
จากอุดร นะครับ
เบอร์12ครับแสนพันล้านครับ
แสนพันล้าน
เป็นลูกของพ่อต้นพันล้านครับกับแม่ชบาจากนาคูกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นะฮะในสนามนี้มีกาฬสินธุ์
2ตัวครับ กาฬสินธุ์2ตัว
โคราช
2ตัวโคราชก็2ตัวครับ
ตัวสุรินทร์หนึ่งตัว
ร้อยเอ็ด1ตัว
หนูต้องเชียร์บ้าง
ใครเป็นคนจังหวัดไหนก็แอบเชียร์ไปในใจก็พอ นะครับ
อาจารย์เห็นแวบๆนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะท่านปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะมาเยี่ยมชมงานของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านปศุสัตว์จังหวัด ให้กำลังใจเกษตรกรด้านบนเวทีด้วยนะคะหัวหน้าอภิชาตินะคะสุวรรณชัยรบนะคะ
หัวหน้าครับ
กำลังเดินชมเต็นท์ในงานอยู่นะคะ
เรียนเชิญบนเวทีด้วยนะครับท่านปศุสัตว์จังหวัด ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องของแนวในการพัฒนาการประกวดควายไทย เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า ควายเนี่ยเกษตรกร ภาคประชาชนเนี่ยพัฒนามาไกลมากแล้ว แล้วแนวคิดของกรมปศุสัตว์กับ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขามองจะยกระดับอะไรบ้างนะฮะเรียนเชิญครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับสวัสดีครับ เราเห็นจากการจัดประกวดนะครับ เพราะในการจัดประกวดเราที่ผ่านมานั้นเราก็ประกวดกันมาตลอดแต่ว่าเราอยากจะเห็นการพัฒนาการประกวดควายให้เป็นระบบสากลนะครับซึ่งในเรื่องของการจัดประกวดผมเคยพูดแล้วว่าในการจัดประกวดนั้นจะประกอบด้วยปัจจัยทั้งหมดประเด็นหลักๆอยู่5ประเด็น
มี5ประเด็นในการยกระดับการประกวดสู่สากลนะฟังชัดๆสู่สากลนะฮะเราจะก้าวสู่สากลละมี5ประเด็นครับท่านอาจารย์เรื่องอะไรครับ
ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของตัวควายที่ส่งเข้าประกวดนะครับ 5ประเด็นเล่าทุกก่อน5ประเด็นประกอบไปบ้างอันหนึ่งตัวควาย
ตัวควาย
อันที่สองคนที่เกี่ยวข้องกับการ กับกระบวนการจัดประกวดคือคนจูงก็ดีกรรมการก็ดีและอันนี้คือคนที่เกี่ยวข้องนะครับอันที่สามคือสถานที่
สถานที่
จัดประกวดอันที่สี่คือกระบวนการจัดประกวด
กระบวนการจัดประกวดอย่างเช่นอย่างวันนี้แหละที่เราดำเนินการอยู่ครับ
และที่ห้าคืองบประมาณ
งบประมาณนี้สำคัญที่สุดไม่มีเงินจัดไม่ได้อาจารย์ลองไล่ร้อยเรียงทีละประเด็นแบบช้าๆชัดๆครับอาจารย์เรื่องตัวควายยังไงบ้างอาจารย์
เรื่องตัวควายนะครับ
ที่ผ่านมานี่เราจะประกวดเนี่ยเราดูโดยฟันเป็นหลักนะฮะเราแยกตามวันแต่อนาคตเนี่ยเราอยากจะพัฒนาคือแยกโดยการโดยดูจากอายุจริงเป็นหลักนะครับที่นี้การจะดูจากอายุจริงๆนะครับนะฮะนั่นก็คือว่า จะต้อง ควายจะต้องมีการจัดทำประวัติหรือว่าเรียกว่าใบเพชรดีกรีซึ่งตอนนี้นะครับสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยได้ดำเนินการเริ่มแล้วนะครับจะเห็นว่าหลายๆจังหวัดเริ่มมีการจัดทำใบพันประวัติแล้วนะครับก็อยากจะให้พวกเราเองนะครับเพราะว่าการจัดทำใบพันประวัติหรือว่าควายมีใบเพชรดีกรีแต่พูดง่ายใบเพชรนะฮะครับใบเพชรนี่คืออันที่หนึ่งคือนอกจากจะเรามาจัดระบบสากลในการจัดรุ่นที่เข้าประกวดได้แล้วอันที่สองคือมันจะสร้างมูลค่าของตัวเอง นะครับเพราะว่าถ้าควายมีพันประวัติคือประวัติคือจะบอกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายตัวเองเกิด เมื่อไหร่นะครับและเกิดจากพ่ออะไรแม่อะไรแล้วก็ปู่ย่านะครับอันนี้คือจะดูเรามองดูว่าถ้าหากพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนั่นหมายความว่าลูกดีด้วยนะครับนะดูดีด้วยเหมือนกับเราทำรีนาวเนี่ยเรารีนาวในตอนนี้เรามาดูลูกถ้าลูกดีนั่นหมายความว่าพ่อดีเราจึงให้รางวัลกับพ่อที่เป็นรีนาวนะครับเพราะฉะนั้นคือที่หนึ่งก็คือผมอยากจะเห็นว่าควายนั้นที่ส่งเข้าประกวดนั้นอยากจะให้มีการจัดทำประวัติเพราะในอนาคตนะครับตอนนี้สนามที่เป็นสนามที่เราได้ร่วมพระราชทานนะครับที่กรมปศุสัตว์จัดนี้เราจะเริ่มพัฒนาแล้วว่าเริ่มต้องมีใบประวัตินะครับ ถ้ามีใบประวัติและหลักการของการจัดทำใบประวัตินะครับคือใบเพชรนั้นตอนนี้นะครับสมาคมเท่าที่ทราบนะครับสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยเนี่ยที่จะตั้งนะครับที่อยู่ขณะนี้อีกสมาคมหนึ่งก็คือสมาคมพัฒนาพันธุ์ควายไทยที่จัดตั้งที่อุทัยธานี
ครับ
ก็เริ่ม
สองสมาคม
ก็เริ่มดำเนินการแล้วเหมือนกันเรื่องจัดทำใบเพชร
ฝากเอาไว้นะครับ
เมื่อเช้าอาจารย์ได้ลงลึกอย่างเข้าใจนะเรื่องการจูงควายอนาคตเราอาจจะต้องจัดอบรมเรื่องคนจูงควายนะอาจารย์เนาะ
ครับผมตอนนี้คือผมสารกับสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับโดยเฉพาะสมาคมพัฒนากระบือไทยจังหวัดอุดรนะครับได้วันนั้นคุยกันก็บอกว่าตอนนี้ทางเรื่องของถึงอบจนายกอบจนะเพราะนายกอบจสนับสนุนมากควายที่อุดรได้ไปทำเรื่องถึงนายกอบจเพื่อของงบประมาณในการจัดประกวด นะครับอันนี้ผมอยากจะให้เห็นนะฮะอันนี้ถ้าหากว่าของหน่วยงานใดหรือว่า จังหวัดใดมีความพร้อมนะครับก็อยากให้จัดนะครับวิทยากรนะติดต่อมาได้นะครับนะประสานกรมปศุสัตว์และประสานผมก็ได้ยินดีจะเป็นวิทยากรให้นะครับประเด็นที่
สามนะอาจารย์
เมื่อกี้ตัวเลยนะอันที่สามคือสถานที่จัดประกวด สถานที่จัดประกวดนั้นส่วนใหญ่นี่เราจัดกันดีแล้ว
ครับ
นะครับนะดีแล้ว
อาจารย์ช่วยบอกมีส่วนประกอบอะไรบ้างจากเวทีนี้เลย
ครับ
ครับ
สถานที่การจัดประกวดคืออันที่หนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ราคาแสลงนะครับนะรุ่นก่อนเราใช้ราคาแสลงมันก็จะมีปัญหานะครับแต่ว่าไม่เป็นไรที่เล่าให้ฟังอีกกันว่าถ้าเราไม่มีงบประมาณมันจะออกกันไหนจัดอย่างนี้
ครับ
ถ่ายภาพจะอยู่ด้านนอกเวลารับรางวัลจะไปรับด้านนอกเลยนะครับนะอันนี้คืออยากจะให้มีสามวิธีนี้นะครับตอนนี้ของวัวนะครับผมก็พยายามผลักดันให้ไปถ่ายภาพข้างนอกนะครับเพราะว่าถ้าวัวกับควายโดยเฉพาะเรื่องถ่ายภาพเนี่ยผมต้องชมเลยนะครับวัวกับควายเนี่ยสู้ควายไม่ได้ ควายนี่มีความเชื่องมากนะครับถ้ามันอยู่กับเราตลอดแต่พอเวลาถ่ายภาพได้ง่ายครับนะแต่วัวนี่ก่อนจะจัดภาพจะถ่ายภาพทั้งตัวนะครับใช้รอบตัดสิน10 นาทีแต่ถ่ายภาพใช้เวลา15 นาทีถูกต้องครับและสัตว์มันเยอะๆนะครับตอนนี้การประกวดควายของเรามีจำนวนเยอะเรามีสถานที่ถ่ายภาพอยู่ด้านนอกนะครับมันก็จะทำให้เร็วได้ดีขึ้นและสำคัญที่สุดนะครับเวทีใครจะจัดก็แล้วแต่นะครับอัศจรรย์ครับอันนี้ผมให้ความสำคัญอย่างยิ่ง
ประจำรอบเวที
อัศจรรย์รอบเวทีเพราะแหล่งนี้คือตรงเนี้ยและคน เราอยากจะให้คนมาดูควายนะครับมีความสุขนะมีความสุขนั่นก็คือต้องมีที่นั่งเพียงพอและที่นั่งก็อยู่ในร่มด้วยนะครับตอนนี้ดีนะแดดไม่จัดนะแดดจัดดูสงสารนะครับแดดร้อนนะครับด้านนี้อารมณ์มันไม่ค่อยสนุกเลยครับนะอารมณ์ไม่ค่อยสนุกเลยด้านนี้สนุกเพราะฉะนั้นเรื่องการจัดและเรื่องทิศทางนะครับในการและอัศจรรย์หนึ่งมีอัศจรรย์ด้วยและอัศจรรย์ต้องอยู่ในร่มด้วยนะครับอันนี้ผมบอก
ครับ อันนี้ผมขอเพิ่มอาจารย์นิดหนึ่งง่ายนิดเดียวครับ เวทีไหนต่อไปจัดเอาเต็นท์นะครับมากระชับ ติดขอบโดมเลย
ครับ
จะทำให้เย็นเลยนะครับก็ช่วยได้ นะครับ
นะครับอันนี้คือลักษณะของที่จุดสำคัญนะส่วนอย่างอื่นนี่เราคงไม่พูดถึงเอาให้เห็นอยู่ใกล้ๆ
อีกจุดหนึ่งเพิ่มอาจารย์นะฮะ backdrop ในการ ถ่ายรูปควายมีประโยชน์ยังไงรู้ไหมฮะควายที่ว่างๆอยู่ก็ไปถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกได้
ครับ
แล้วที่สำคัญทำให้เวลาในการประกวดเร็วขึ้นตัดสินเสร็จไปรับรางวัลสมัยก่อนอยู่ในเวทีครึ่งชั่วโมงนะอาจารย์
ใช่
ประกวด15 นาทีรับรางวัลครึ่งชั่วโมงช้ามาก นะฮะอันที่สามที่ต้องมีนะครับ คือจุดพักควายครับ
ครับ
มัน จะเรียกควายเข้ามารอเพื่อเข้าสนามประกวดนะอาจารย์เนาะอันนี้ผมว่าสำคัญนะอาจารย์สำคัญครับ
สำคัญมากเลยนะครับคือในเรื่องของ showmanship นะครับและมีอีกคนหนึ่งคือเรียก ring man นะครับ ring man ในกับอีกคนหนึ่งคน supervisor คือคนคุมควายที่เข้าประกวดทุกในคอกเตรียมควายนะฮะอันนี้คือจัดเป็นคนจัดรุ่นจัดเบอร์นะครับถ้า บุคลากรในเช่นนี้นะครับมีประสบการณ์และมีความมันจะทำให้การจัดประกวดนั้นไหลลื่น
ใช่ครับอาจารย์
ไหลลื่นและประหยัดเวลานะครับซึ่งอันนี้จะต้องฝึกกันนะครับจะต้องฝึกกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ เรื่องสถานที่นะครับผมอยากส่วนเรื่องพื้นเรื่องคอกเรื่องอะไรเนี่ยพวกเราเห็นกันอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าผมเน้นก็คืออัศจรรย์สำหรับผู้ชมนะครับเพราะว่าเรามาชมควายนะครับน้องเมื่อก่อนนี้น้อยครับนะคนน้อยแล้วก็ ยืนนะครับแต่ว่าตอนหลังนี่เราบอกไปนี้ มีคนกระซิบอีกเหมือนกันนะครับว่าสนามความประกวดควายนะครับไม่อยากจะเป็นสนามเพื่อเต้นควายใช้ทรายครับเพราะว่าคือในการจัดประกวดเนี่ยคือ ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ควายนี่เดินได้หนึ่งวิ่งเท้าอันนี้